สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อ่าอันนี้จะเป็น บ้านผมนะ แล้วคือเห็น รอยปลวกอะ มันขึ้นมาจากพื้นนะ พื้นข้างล่างครับ แล้วมันก็ขึ้นมาตาม ขอบ ขอบของบ้านนะครับ ผมก็เลยเอา สถานีปลวกครับ มาติดตั้งไว้ ตามมุมมันจะมีปลวกขึ้นมา ผมก็เลยเอามาล่อไว้ เดี๋ยวลองเปิดดูครับว่ามันมีปลวกไหม ผมล่อมันอยู่นะ ผมกำลังล่อให้มัน ให้มันมาผมเอากระดาษ กระดาษใส่ กระดาษลังครับ ใส่ไว้ล่อให้ปลวกมันมากิน แต่ดูยังไม่เห็นตัวมันเนาะ เดี๋ยว ลองดูคลิปหน้านะว่าปลวกมันจะมากินหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะ ทำ Ep สอง Ep สาม ให้ดูก่อน ตอนนี้ปลวกมันยังไม่มา แต่ว่าผมเห็นรอยมันอย่างเงี้ย ไอ้ตรงมุมมุมตรงนั้นน่ะรอยอย่างเงี้ย มันเป็นทางทางเดินขึ้นมายาวอย่างนี้เลยนะ พอปลวกมันกำลังจะเล่นผมละ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น เป็นเหยื่อ เหยื่อที่ไม่ได้ฆ่าปลวกนะ แต่ว่าทำให้ปลวกอ่ะมันขยายพันธุ์ไม่ได้ แล้วมันก็จะสูญพันธุ์ไปเอง คือคือจะไม่บาปอ่ะ คือไม่ได้ทำให้มันตาย แต่ทำให้มันเป็นหมัน เหมือนกับ ทำให้มันไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้ครับ ปลวกมันอายุสั้น แพร่พันธุ์ไม่ได้ ลอกคราบไม่ได้ เดี๋ยวรังมันก็จะหมดไปเองครับ แล้วก็ อยู่กันอย่าง อยู่กันอย่างต่างคนต่างอยู่นะ เราไม่ทำลายกัน เราก็ไม่ให้มันมาทำลายบ้านเราด้วย แล้วก็ เราก็ไม่ต้องไปทำร้ายมัน ก็เป็นการควบคุมประชากรนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมานะ เดี๋ยวลองคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ ดูต่อไปเรื่อยๆว่ามันจะมาไหมเดี๋ยวกดติดตามไว้แล้วกันครับ กดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าวิธีการกำจัดปลวกแบบนี้มันได้ผลไหม ขอบคุณครับ